พระอจนะวัดศรีชุม จังหวัดสุโขทัย ตำนานพระพุทธรูปพูดได้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดศรีชุมนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู พระพุทธรูปพูดได้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ วันนี้บังเอิญเจอคณะของอาจารย์โอเล่ เดี๋ยวเราจะมาร่วมสวดมนต์ขอพรไปพร้อมๆกับคณะของอาจารย์กันนะคะ
โบราณสถานเขาบอกว่าห้ามปีนป่ายโบราณสถาน นะครับผมนะ ตั้งนะโมสามจบนะครับสาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญญวันโน สังฆบูชา มหาโภควโห ติโรกนาถัง รัตนตนายัง อาหังวันทา อภิปูชยามิ พุทธังอธิธามิ ธัมมังอธิธามิ สังฆังอธิธามิ ข้าพเจ้า บอกชื่อและนามสกุล บอกวันเดือนปีเกิด ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออ้างด้วยบุญด้วยกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้สร้างสมมา จะขอบูชา แด่องค์พระอาจนะ อันมีวาจาสิทธิ์ สำริดดังใจ สำริดดังผล ข้าพเจ้า จะขอเปล่ง สัจจวาจา ให้บันดาลดล เป็นไปตาม มโนจิตสำนึก มโนจิตอธิษฐาน แห่งข้าพเจ้า ขอพระแม่ธรณี ที่อยู่เบื้องล่าง ในอาสนะ ในฐานชุกชี จงได้รับรู้ แห่งบุญกุศล ของข้าพเจ้า ที่กระทำมา แปรเปลี่ยน เป็นพลวัตปัจจัย ให้คำอธิษฐาน ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงสำฤทธิ์ จงสำเร็จ โดยพลันเถิด สาธุ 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 โอ้ยังดีกว่าผม ผมผมนี่พูดอะไรไม่ได้เลย